ไล่แมงวันสิ
พี่น้อง ทอดกบพี่น้อง
เอาละเอาอันนั้นตักไว้ใส่มันกิน
The Frog อบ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  นี่บ้านบ้าน ว้ายฝรั่ง
แล้วมาไก่ไร <laughs> มันแตกเลยอะ
ไปขีดแบบนี้
เหมือนก็
มาค่ะพี่น้องมีทอดกบ ขนมเส้น น้ำยาขนมเส้นกี้หลีดนี่กี้หลีด
ต้มหน่อไม้จ้ายังจะว่าไปม่วนๆตัว
กี้หลีดขัวจ้า
ไอ้แม่งวันเนี่ยเขาเห็นไง
ไล่แมงวันเนี่ย
แมงวันหลาย
ไล่เด้อไล่เด้อมันไปเฮ็ดอันนี้นะ ไปกินจับเด้อ
อันนี้เขียด เขียดอีโมอันนี้ส้มตำ หนึ่งปลา มาเลยค่ะมากินนำกันเฮ็ดแล้วแล้ววันนี้มีแต่สิล้อมวงลงแขกกิน สวัสดีค่ะ